ครับเมื่อนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานออนซอนตำนานอีสาน วัฒนธรรมงดงามเทศกาลลอยกระทงเทศบาลตำบลบ้านเป็ดประจำปี 2556 มื้อนี้ก็อยากกราบเรียนว่าเทศกาลลอยกระทงนะครับซึ่งพวกเขาได้จัดมาทุกปีทุกปีซึ่งจะมีการลอยกระทงดังนั้นที่สวนสาธารณะบึงหนองโคตรแห่งนี้เมื่อแรกพวกเขาก็จะได้ลอยกระทงกันนอกจากนั้นพวกเขาก็ได้ชมลูกหลานของเขามาประกวดนางงามนพมาศซึ่งทุกหมู่ก็ได้ส่งลูกหลานเขามาประชันขันแข่ง ความงามกันในมือนี้และมีการประกวดกระทงเมื่อกี้ผมยางไปเบิงจักสิตัดสินแบบใด แต่ละหมู่มีแต่เห็นกระทงงามๆทั้งนั้นขบวนแห่กับมีแต่ หมู่งามๆจักสิตัดสินใจแบบใดแต่ว่าจะได้ก็ตามนะครับที่ได้รับรางวัลบ่ได้รับรางวัลกับว่าเป็นอย่างสิ่งสำคัญก็คือความสามัคคี วัตถุประสงค์ของการจัดงานก็คือให้พวกเข้าเช่าตำบลบ้านเป็ดนะครับทุกชุมชนมีความเข้มแข็งมีความรักความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกันและเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพี่น้องชาวไทยไว้ การลอยกระทงนะครับก็เป็น สิ่งที่เราได้ปฏิบัติสืบทอด กันมาหลายชั่วอายุคน มันก็มีความหมายอยู่หลายอย่างนั่นก็คือการอนุรักษ์ธรรมเนียมประเพณีอันดีงามสองเป็นการ ขอขมาพระแม่คงคา ที่พวกเฮาได้ทิมเศษขยะมูลฝอยได้ทิ้งสิ่งโสโครกลงไปแม่น้ำลำคลองเป็นการไหว้ขอขมาเพิ่นอันที่สองก็คือเป็นการแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณของพระแม่คงคาบ่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลองหนองบึงนะครับที่พวกเฮาได้กินได้ใช้ได้อาบล้างถ้วยล้างซ้ำซักผ้านะครับรดน้ำต้นไม้ใช้เลี้ยงสัตว์เพราะฉะนั้นเฮา ถือโอกาสนี้มาเป็นการขอบพระคุณเพิ่นแสดงความกตัญญูเพิ่นและอีกสิ่งหนึ่งก็คือเป็นการ ขอพรพระแม่คงคาให้พวกเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเมื่อแรกกับผ้าลูกผ้าหลานมาลอยกระทงขอพรจากพระแม่คงคาให้พวกเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงลูกหลานเรียนหนังสือเก่งนะครับก็ถือว่าเป็นเทศกาลหนึ่งที่พวกเราได้จัดขึ้นมานะครับของเทศบาลตำบลบ้านเป็ดโอกาสนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับก็ขอ ทำพิธีเปิดงานออนซอน ตำนานอีสานวัฒนธรรมงดงามเทศกาลลอยกระทงของเทศบาลตำบลบ้านเป็ดประจำปี 2556 ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ